ธงเล็กๆกันเป็นสัญลักษณ์ของบอลโลก ธงสามเหลี่ยมสี
น้ำเชิญอบจลงมาเล่นด้วยอบจนะครับเดี๋ยวได้ดูกันนะครับว่า เจ้าจอนยังเชียร์ฝรั่งเศสเหมือนเดิมตอนนี้ตั้งนานแล้ว
เชียร์ตัวที่นาน
กะ
ครับระวังมาแล้ว
ร่วมกัน
วันก่อนทาง เจ้าจอนซิมแปนซีแสนรู้ของสงขลานะครับก็ได้ทายผลของฟุตบอล โลกนะครับว่าฝรั่งเศสเข้านะครับ วันนี้และแล้วฝรั่งเศสเข้ามาจริงๆนะครับดูสิว่าเจ้าจอน ระหว่างโครเอเชีย กับฝรั่งเศสเจ้าจอนจะเชียร์ทีมไหนแม่นไม่แม่นเดี๋ยวรู้กันครับผม
ดีใจดีใจ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ตบมือหน่อยตบมือหน่อยฝรั่งเศสฝรั่งเศส จอนโอเคดีมากจอนดีมากทำมากินดีมากจอน
รู้เรื่องเลย
โอเคตามนั้นเลย
โอ้เราไปจับอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยไอ้สัมภาษณ์นั่นว่าจะลงฝรั่งเศสใช่ไหมเอาได้ไหม
อยู่ฝรั่งเศสเลยเหรอ ฝรั่งเศสเลย อย่างนี้นี่ปั๊บออกมือซ้ายขวาปั๊บพอดีตรงฝรั่งเศส ตรงฝรั่งเศสเลยแบบ จอน จอน จอน
ตบมือให้หน่อยตบมือไม่หน่อยตบมือไม่หน่อย
จอนตบมือแล้วจอนก็มาดีดิ จอน ไม่ลีลาเลยไม่ลีลาตอนนี้ ตอนนั้นวันนั้นนะเดี๋ยวนิ่งบ่มนะ เกาะนิ่งบ่ม ตอนนี้มาแล้ว ได้แล้วทุเรียนได้ทุเรียนแล้วได้ทุเรียนแล้ว
อย่าเพี้ยงไปนะ
โยนแน่เลยว่ะ
อย่าเพี้ยงไปนะ
โอ้เดี๋ยวมันฉีกมันฉีก
เดี๋ยวฉีก
ฮะ ไม่คว้างทุเรียน ทุเรียนไม่คว้าง ทุเรียนไม่คว้าง ไม่คว้าง
เออ
นี่คืออะไร แปลว่าอะไรโอ้ โอ้แปลว่าอะไร อ๋อ ดีใจดีใจ เออ จอนรถแล้วดู
ทุเรียนหล่นแล้ว ไป ไหนหล่นไปตรงไหนแล้วเขาลงน้ำแล้ว
ไม่รู้ลูก
อ๋อ